สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ ดอกลำโพง แปด นิ้วนะครับ จากทีมลูกโดดซาวนะครับ ตัวนี้จะเป็น แปด นิ้ววอยสามนะครับ สเปคพิเศษนะครับ ห้าจุดห้า โอห์มนะครับ ประมาณนี้ครับ หน้าตานะครับ สวยหรูดูดีนะครับ สเปคโหดครับ แนวแข่ง แนวโชว์นะครับ แจ่มๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาให้ดูกัน ให้ดูชัดๆ อันนี้เป็นร่องระบายความร้อนของวอยนะครับ ลมหลังดอกนะครับ ตูดเน็ตแทบจะเท่าหน้าเลยก็ว่าได้นะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ เหลือขอบไว้นิดเดียวนะครับ พอคิดเอาแล้วกันแปดนิ้วนะแปดนิ้วเท่าหน้า <laughs> อันนี้มัน อันนี้มันแม่เหล็กสิบสองเลยนะครับ แม่เหล็กสิบสองเลยแจ่มๆเลยนะครับ หน่วยก้านดีนะครับ วอยสามนิ้วนะครับ วอยอย่างดีนะครับ อันนี้ดอกงานประกอบนะครับ ประกอบเองนะครับ งานไทยนะครับ ประกอบเองนะครับ วัสดุคัดเกรดนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ แนวแข่ง แนวโชว์นะครับ เสียงดีนะครับ กลางออกติดโลหน่อยๆนะครับ แจ่มๆอัดได้นะครับ สเปคนี้ราคาดอกละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เบอร์โทรติดต่อช่างโดดนะครับ ติดต่อช่างโดดโดยตรงเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป
นึกอยู่ก็ได้